สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถป้ายแดงและนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ กลิ่นใหม่ของรถและการเดินทางบนท้องถนนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา วันนี้ Auto Ace จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด กับ Toyota Fortuner Legender ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นที่ได้รับการปรับโฉมอย่างเหนือชั้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางผจญภัยในทุกเส้นทาง Toyota Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า คือ SUV ขนาดกลางที่ถูกยกระดับไปอีกขั้นจนแทบจะเทียบชั้นกับรถหรูระดับพรีเมียม การออกแบบภายนอกของ Fortuner Legender ใหม่ยังคงเน้นความแข็งแกร่งแบบรถลุย แต่เพิ่มเติมด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและทันสมัย กระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ทรงเรียวคมและไฟ Daytime Running Light ที่วางตัวรับกับแนวกันชนหน้าได้อย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างตัวรถมีความลื่นไหลและกล้ามเนื้อยิ่งขึ้น มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่สีทูโทนที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตผสมความหรูหรา ส่วนด้านท้ายก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมสปอยเลอร์และกันชนท้ายที่ออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในด้านมิติตัวรถ Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้ง เจ็ด คน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับการตกแต่งที่ยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วัสดุภายในใช้วัสดุเกรดพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินตะเข็บสีแดงตัด เพิ่มความสปอร์ตแบบมีระดับแผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรู พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงคุณภาพจาก เจ บี แอล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งผู้ขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งส่วนเบาะนั่งแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ และ ห้าสิบต่อห้าสิบ ตามลำดับทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือไกล Fortuner Legender ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์ ในเรื่องของขุมพลัง Toyota Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อ แบบพาร์ทไทม์พร้อมระบบควบคุมการลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบสี่ลิงก์พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงเช่นกัน ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า และระบบตรวจจับคนเดินถนนในเวลากลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกการขับขี่จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า ยังเพิ่มลูกเล่นด้วยระบบสตาร์ทรถและควบคุมระบบปรับอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Toyota T-Connect ที่สามารถสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบตำแหน่งรถ สถานะน้ำมัน หรือการวางแผนเส้นทางผ่านแผนที่อัจฉริยะ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีดังนี้ รุ่น สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อน สอง ล้อราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท รุ่น สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อน สี่ ล้อราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รุ่น สองจุดแปด Legender ขับเคลื่อน สอง ล้อราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สองจุดแปด Legender ขับเคลื่อน สี่ ล้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์หรือช่วงเวลา แต่โดยรวมถือว่า Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ที่ให้ความคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับออปชันและฟีเจอร์ที่ได้รับ หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความหรูหราแข็งแกร่งขับดีมีเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยรอบคัน Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด ก็สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ Toyota Fortuner Legender ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง Auto Ace ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่รุ่นถัดไปที่เราจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ